สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง วี แมท นะครับผม ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอ่า Vanguard ภาคใหม่นะครับ หรือว่าภาค V นั่นเองครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งครับผม ชื่ออะไรครับผม
อ่า ชื่อโนมิคอนครับ
โนบิคอนใครวะ
แมวหู
<laughs> นะครับผมก็จะพูดพูดถึงการภาค V นะครับผม ก็ที่อัปเดต เอ้ยไม่ใช่อัปเดต คือเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เปลี่ยนคนมาละโลกอะคนละโลก <laughs> คนละโลก
อ่าเขาเปลี่ยนจักรวาลใหม่เขา reset
ใช่ใช่เออ นั่นแหละ เปลี่ยนจักรวาล reset นะครับผม พวกการ์ดเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับผม แต่ก็คือเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับผม โดย trigger เนี่ยก็จะมีอยู่เท่าไหร่นะสี่ trigger เนาะ
ใช่ มีสี่
มี heal คิ draw แล้วก็ stand แต่ว่าภาค V ภาค
ไม่ไม่
V เนี่ยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจาก stand เป็นไอ้นี่ครับ เป็น trigger สีชมพูครับ มันชื่อว่าอะไรนะ
front front trigger เอ้ย
ครับ
front หรือ front ใช่ไหม
front front น่าจะ front
เออ front front
ครับผม stand trigger เนี่ยก็ทำให้เมื่อไดครับ ก็จะทำให้ unit เนี่ย unit ของเราเนี่ย stand นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็น front นะครับผม ก็จะทำให้ unit แถวหน้าของเราครับ บวกตัวละหมื่นเลยครับผม โคตรโคตรดี ก็แทนที่กับ unit stand นะครับผม แต่ว่าก็มองว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับ ครับผมก็ trigger ก็เปลี่ยนแปลงประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะไปพูดถึงเกี่ยวกับพวก gift นะครับผม gift gift คืออะไรครับผม
อ่าเหมือนมาแทนเกียรติสีของภาคจีครับมันก็คล้ายๆกันครับ
ครับผมคือ
เป็นลูกเล่นใหม่ของภาควีครับ
จะเป็น เป็นช่วงเกรดสามครับเพราะว่าถ้าเกิดเรา ride เกรดสามลงไปเนี่ยก็จะได้ gift มาหนึ่งอันใช่ไหมครับผม
ใช่
ครับผม gift มันแยกออกมาเป็นยังไงครับผม
อ่าออกเป็นสามสายครับ
สายสายแรกครับผมเอาเลยไหมครับ
อ่า Force ซึ่งแต่ละพวก gift เนี่ยหรือ Imaginary Gift เนี่ยจะอ่าสามแบ่งเป็นสามสายแล้วสายหนึ่งจะแบ่งย่อยไปอีกสองก็คือหนึ่งกับสองยกตัวอย่างเช่น Force Force จะมี Force หนึ่งกับ Force สอง Force หนึ่งคืออ่าเมื่อว่าเมื่อเราได้ gift เราสามารถเอามาวางช่อง Vanguard Circle หรือ Rear Guard Circle ก็ได้ ซึ่งช่องที่มี gift นั้นวางอยู่ ตัวนั้นเมื่อมี unit อ่าอะไรนะ call หรือ ride อยู่มันจะตรงตรงช่องที่มี gift เราเออตรงตรงช่องที่มี gift ที่เราวางไว้อะมันจะบวกหมื่นครับ
ครับผม
ส่วนมันสามารถ stack กันได้นะครับ ผมมันอาจจะมีคนทำเป็นแสนก็มีน่าจะมีมาแล้วครับ
อืม
ส่วน Force ทู เป็นอ่าบวกคีครับ ซึ่งบวกได้แค่หนึ่งหนึ่งคีเท่านั้น ก็คือ อ่า ก็ทำเหมือนเหมือน force แรก แต่จะเปลี่ยนเป็น cri นั่นแหละ cri จะ เอ่อ ยังไงอะแบบ ก็คือมันจะยืนสอง cri ตลอดครับ ทั้ง unit แล้วก็ van ไม่สามารถวาง stack กันได้ วางมันก็วางได้แหละครับ แต่ว่ามันจะไม่เพิ่ม
อ๋อ
แต่ว่ายังมีแต่ว่าพวก text ที่บอก cri หรือว่าเช็คได้เช็คได้ critical trigger ยังบอกได้อยู่นะครับ มันผมเห็นมันมีคนถามคำตอบ เอ๊ะถามคำถามโง่ๆมาอยู่ เรื่องที่
ก็คือตีแล้วแบบสามคีย์อะไรอย่างงี้เลย
เรื่อง ใช่ใช่ทำได้ หรือถ้าเราเช็คได้ cri อีกก็บวกไปอีกนั่นแหละ
ก็คือแบบกึ่งบังคับการ์ดด้วยครับผมนะ
ใช่ มันมีคนเข้าใจผิดว่า อ่า มันทำให้ cri ไม่เพิ่ม ความจริงก็ cri เพิ่มได้ แต่ว่ามันต้องเพิ่มมาจากวิธีอื่น มันไม่ได้เพิ่มมาจาก gift เออ ถึงจะเพิ่มได้
ก็คือวางได้แค่อันเดียวเนาะ
ใช่ วางได้แค่อันเดียว
ก็คือวางหลายอันได้แต่ว่าก็ก็เพิ่มแค่หนึ่งคีย์อยู่ดี
เพราะว่า ก็ไม่บวก ใช่ ก็เพิ่มแค่หนึ่ง
ต่อไปเลยครับผมเป็น อะไรครับ
อ่าเป็น Excel ครับ Excel เป็นการเพิ่มช่อง rear guard พิเศษครับ เอ๊ะ อ่า มากสุด หก ช่องครับ ถ้าจำไม่ผิด ช่อง Excel จะมี หนึ่ง กับ สอง เหมือน gift อ่า force เมื่อกี้ force อ่า Excel หนึ่ง อ่ะ Excel หนึ่ง จะเพิ่มช่อง rear พิเศษ แล้วก็บวกหมื่นครับ ไม่มีอะไร ส่วน force เอ่อ ส่วน Excel สอง ก็คือ Excel สอง นั่นแหละ จะ อ่า บวกพลังเหมือนกัน แต่จะบวกแค่ ห้าพัน แล้วก็จั่วหนึ่งครับ
ก็คือ
ส่วน
มีตีแรงด้วย
ฮะ มีตีแรงเฉยๆกับตีแบบพอมีพลังแล้วก็จั่ว จั่ว
อืม
จั่วบ้างอะไรเงี้ย เหมือนมีไว้กาดด้วยอะไรเงี้ย
ครับผมก็เลือกใช้ได้นะเนาะแบบสมมติว่ามือเราแบบไม่มีตัวเล่นก็ต้องใช้ฟอนต์นั้น
อืม ใช่
ครับตต่อไปครับผม
เอา อ่า ส่วน gift สุดท้ายก็คือ Protect อ่า gift นี้จะงงหน่อยนะครับ ตรง gift เอ่อ Protect สอง Protect แรกจะ อ่า ง่ายๆครับ มันคือ พี จี นั่นแหละ มันคือ พี จี เลยแหละ นี่แหละ ไม่มีอะไร ส่วน อ่า Protect สอง จะบวกหมื่นให้ rear ตัวนั้น แล้วตัวนั้นจะบวก เอ้ย ไม่ใช่ เอาเอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ตัวนั้นจะชิว เอ้ย เมื่อสิบอ่ะ ไอ้ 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 rear rear ตัวที่ได้ gift นั้นไปอ่ะ เมื่อเสร็จจะบวก จะบวกชิวไปอีกหมื่นนึง แล้วพลังจะบวกห้าพัน ก็คือตัวมันยืนบวกห้าพัน ใช่
ก็คือประมาณว่าสายจั่วด้วยสายป้องกันด้วย
มันมันไม่
ใช่
มัน มัน มันเอาไว้กันเฉยๆ เป็นสายกัน มันตัวมันมันจะยืน
อ๋อ
ยืนบวกห้าพันไปเลยอ่ะ แล้วก็
อืม
อ่า เมื่อเสร็จมันก็จะบวก shield ไปอีกหมื่นหนึ่ง บวกทับกันอ่ะใช่
ก็คือเป็นสายป้องกันนั่นเองนะครับผม
ใช่ อันนี้ใช้ rear ป้องกัน
<laughs> ก็จะ
อืม
พวกนี้ก็จะหนาๆหน่อยเจาะเขายาก
ใช่นะ ใช่
ครับผมก็พวกประมาณที่ภาค V เพิ่มมาก็ประมาณนี้ครับแพลตแพลตฟอร์มก็แบบว่ายังไงอะดอนะครับก็จะแทนมีบางใบที่แทนเป็น Perfect Guard ได้นะครับแต่ก็ยังใส่ได้สี่ใบเหมือนเดิมนะ
ใช่
ครับก็จากเกรดหนึ่งก็จะมาเป็นเกรดศูนย์
แต่ แต่อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง มัน มันไม่นับกับ Protect หนึ่ง เราสามารถ stack ได้ กับ Protect หนึ่ง
ก็คือใส่ได้แปดเหรอเอ้ยไม่ใช่ก็คือเป็นไม่ดิก็คือมากกว่าสี่มางั้น
ก็ เอ่อ พวกจำนวนกิฟต์ที่เราใช้ได้อะ ขึ้นอยู่กับการ เอ่อ ขึ้นอยู่กับเกรดสามที่เรามีให้ ride อะนะ
อืม
อืม ยิ่งใส่เกรดสามเยอะ ก็จะยิ่งมีกิฟต์ใช้เยอะ อะไรงี้
แต่ก็ไม่ได้ใส่ว่าจนไม่ balance นะ deck เอ๋อเลยนะ
ใช่ แต่ว่าก็จะมีเกรดสามบางตัวหรือลูกน้องบางตัวที่สามารถเพิ่มกิฟต์ให้เราได้ ซึ่งนี้จะมาช่วงหลังภาค เอ่อ หลังภาค V ของไอจิ พวกนี้จะเริ่มมีกันละ ว่าแถมกิฟต์ให้ฟรี
แข็งแกร่ง แข็งแกร่งยังไงล่ะก็ชิวกับพลังก็จะยืนเพิ่มขึ้นนะผมก็จะแบบเยอะขึ้นหน่อยนะครับไม่ใช่ขึ้นหน่อยละขึ้นมากเลยล่ะ
ใช่มาก
นะ ก็จะบวกบวกพลังแบบงง <laughs> นิดนึงตอนมาช่วงเล่นแรกๆนะ
ฟอร์มการเล่นนะครับ ในภาค V จะมีทั้งหมด สอง สอง แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือ V Standard ก็กับ Premium
อ๋อคือเอามารวมกัน
ใช่ ไม่ ไม่เป็นแพลตฟอร์มที่มีในการแข่งของยุคนี้ ไอ้ของแพลตฟอร์มใหม่ V Standard ก็คือเราต้องเล่นเป็นการ์ดภาค V ทั้งหมด ใช่ ส่วน Premium เราจะเอาการ์ดตั้งแต่ภาค ภาคแบบดึกดำบรรพ์ยันภาค V มารวม มารวมเป็น deck เดียวแล้วก็มาเล่นก็ได้ครับ แต่ก็จะมีบางตัวที่โดน limit ใช่
เพราะว่ามันเล่นกับภาคภาคใหม่แล้วมันโกงมากเวลาแบบใส่ด้วยกัน
ใช่บางใช่ ในภาคเก่ามันอาจจะแบบเป็นตัวที่ดูง่อยที่สุด แต่พอมาอยู่ภาค V มันอาจจะดู god ก็มีบ้าง
ใช่เพราะว่าตัวภาคภาคใหม่มันไม่มี จี บี เลยสักตัวไงล่ะ
ใช่
มันนะมันก็เลยแบบดูโกงขึ้นมาหน่อยแต่ก็เขาก็ปรับแบบให้มัน limit limit แบบ balance แหละเนาะไม่โกงไม่มี deck ไหนโกง
อืม
บีก็มีประมาณนี้แหละเนาะ
อืมแค่นี้แหละ
พูดผสมไปมั่วเลยตอนนี้ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเอ้ยเข้ามารับชมนะครับผมครับ
<chuckles> <chuckles>
ครับก็ขอให้เล่นการ์ดอย่างมีความสุขครับผมนะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์ด้วยนะครับ
ครับผมครับวันนี้ก็แบบสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ